สวัสดีจ้าพบกับช่องเรื่องกินเรื่องใหญ่กับครอบครัวตัวกลมนะจ๊ะวันนี้แม่จะมาทำห่อหมกหน่อไม้สูตร2ให้ดูนะจ๊ะอันนี้สูตรเอาไปผัดก่อนแล้วค่อยมาห่อนะจ๊ะ สูตรที่แล้วแม่ว่ามันไม่โอเคหน่อไม้มันแข็งนะจ๊ะ อันนี้แม่จะเอาไปผัดก่อนแล้วแม่ก็จะเอามาห่อนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปตามดูวิธีทำกันได้เลยจ้า วันนี้ก็ได้หน่อไม้มาจากยายข้างบ้านนะจ๊ะ แก ให้หน่อไม้มาจ้า เราก็มาปอกหน่อไม้กันเลยจ้ายายข้างบ้านให้มาเนาะ แกให้มา4หน่อจ้า เราก็มาปอกเปลือกกันก่อนเลยนะจ๊ะ หน่อไม้ค่อนข้างจะแบบ น่าจะตัดมานานแล้วจ้ะ แกบอกแกไปซื้อมาจากตลาดแล้วแกก็เลยแบ่งมาให้เรา ได้มา4หน่อเนาะ เดี๋ยวแม่จะปอกแล้วแม่ก็จะสับนะจ๊ะ ค่อยๆแกะไปนะจ๊ะ เขาเอามาให้ตอนบ่ายๆเนาะ แล้วแม่ก็ไปข้างนอกเพิ่งกลับมาตอน 4 โมงครึ่ง ก็เลยจะทำอะไรกินเนี่ย ก็เลยมานั่งปอกกลัวมันจะเหี่ยวไปมากกว่านี้เนาะ มันเหี่ยวมาแล้ว แล้วเราก็แบบถ้าเราไม่รีบทำเดี๋ยวกลัวมันเสียนะคะ ก็เลยเอามาปอกปอกปอก กันเลยจ้ะ ตอนแรกก็ไม่รู้จะทำอะไรกิน นึกอยากมีไก่อยู่ในตู้เย็นก็เลย มาห่อหมกดีกว่า แล้วก็ไม่ได้ห่อหมดนะจ๊ะ แม่ห่อแค่5ห่อนะจ๊ะ นิดเดียว ครึ่งหนึ่งแล้วแม่ก็ จะเหลือไว้แกงวันพรุ่งนี้ต่อ ยังไม่รู้จะทำอะไรกิน ไม่รู้จะทำพรุ่งนี้เลยหรือเปล่า พอแม่ปอกเสร็จแล้วเนาะ แม่ก็จะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะ สับแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะจ๊ะ ตอนต้มแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะจ๊ะ แม่มัวแต่ไปซื้อของที่ตลาดเนาะ วันนี้ไม่มีใบยอนะคะ แม่ก็เลยไม่ได้ใส่ใบยอ ถ้าใส่ใบยอจะอร่อยมากเลยจ้ะ ไม่ใบยอที่บ้านกำลังปลูกอยู่ เพื่อนเอาต้นมาให้นะจ๊ะ ก็กำลังปลูกอยู่ยังไม่โตเลยจ้ะ มีประมาณ 4-5 ใบอยู่เลย ก็เลยยัง ไม่เก็บเนาะ เดี๋ยวมันจะตายจ้ะ จะขับรถไปเอาบ้านเพื่อนก็โอ้โห 5 โมงแล้วเนาะ อันนี้มันก็จะมาผัดเลยนะจ๊ะ แม่ข้ามขั้นตอนการต้มไปเนาะ แม่ต้มไป3น้ำจ้า ต้มเทน้ำทิ้งไป3น้ำนะจ๊ะ อันนี้แม่ก็เทน้ำมันลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดไปนะ พริกแกงเผ็ดที่แม่ตำไว้เนาะ แล้วก็ใส่กระชาย สับลงไปนะคะ แล้วเราก็มาผัดใส่กะทิผัดกันเลยค่ะ แล้วเอากับไก่ที่เราหั่นไว้มา ผัดเลยเนาะ แล้วก็มีใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แม่จะ ผัดไก่ให้สุกเนาะเพื่อ ร่นเวลาในการนึ่งตอนที่ห่อเสร็จแล้วเนาะ แล้วแม่ก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำตาลน้ำปลา ชูรสและรสดีนะจ๊ะ ลงไปจ้า ตอนนี้อากาศร้อนมาก ขนาด 4 โมงกว่าแล้วนะ ร้อนจนแบบ โอ้โห วันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ เราก็เติมน้ำใบยะนางลงไปนิดนึงนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่ไปเยอะนะคะ แม่ก็ไม่รู้ว่า ต้องใส่ไหม แต่ว่าก็เห็นยายแม่เขาใส่เนาะ ก็เลยใส่ อันนี้หน่อไม้แม่เอาลงไปผัดเลยนะจ๊ะ แม่ใส่ไปแค่ครึ่งเดียวเนาะ เพราะว่ามันมี4หน่อเนาะ แม่ก็สับไปแล้วแม่ก็ต้มแล้วแม่ก็แบ่งมาครึ่งนึง แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า สูตรแม่ต้องมีน้ำปลาร้านะคะ ใส่กะทิแต่ว่าใส่ปลาร้าด้วยจ้ะ ลูกครึ่งนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนาะ แม่ปิดเตาแก๊สแล้วนะจ๊ะ แม่เติมกะทิลงไปนะจ๊ะ เพื่อลดความร้อนนะจ๊ะ เพราะแม่ผัดไปใช่ไหม แล้วมันจะร้อน แม่จะต้องใส่แป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ เอามาคนเนาะ แป้งมันก็จะสุกนะ แป้งมันจะรู้สึกหนืดๆนิดนึง แต่มันก็ยังร้อนอยู่นะ แล้วเราก็คนๆไปเลยจ้า เห็นไหม แป้งมันเริ่มสุกแล้วมันก็เริ่มเหนียวแล้ว แป้งข้าวเหนียว แล้วก็มาเริ่มห่อกันเลยจ้ะ แล้วก็เอาใบโหระพารองนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีใบยอ แล้วก็ใส่ไปเลยจ้า วันนี้ห่อไป5ห่อนะจ๊ะ ค่อยๆห่อไปเด้อ ห่อสวยมากแม่ ค่อยๆห่อไปนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่เรียกไม่ถูก แต่แม่เรียกว่าเข็มขัดมันเนาะ เข็มขัดแล้วก็จะใช้ไม้จิ้มฟันมากัดไว้นะจ๊ะ สวยงามไป1ห่อ เสร็จไปแล้ว1ห่อจ้า มาเริ่มห่อที่2กันเลยจ้ะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ห่อไปเรื่อยๆจนครบ5ห่อนะจ๊ะ ห่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งเลยนะจ๊ะเราตั้งซึ้งไว้แล้วเนาะตั้งน้ำไว้แล้ว ซึ้งร้อนแล้วน้ำเดือดแล้วนะจ๊ะใส่ไปในซึ้งเลยจ้า เราจะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ เพราะว่าไก่ก็สุกแล้วหน่อไม้ก็สุกแล้วเนาะ นี่เลยจ้าตัดมาเลยจ้าสุกแล้วหม้อไหม้จ้ะแห้งจ้ะ แต่ห่อหมกของเรายังอยู่ดีนะจ๊ะเราก็มาแกะดูกันเลยจ้า มีพริกกับพริกอีก หม้อก็ไหม้ ยังดีนะหันไปเห็นก่อนควันมันขึ้นเนาะ แล้วเราก็มาดูเลยจ้าสุกแล้วเนาะไก่สุกแล้ว แล้วเราก็จะมาชิมรสชาตินะจ๊ะ อันนี้เอามาผัดก่อนเนาะ หน่อไม้มันนิ่มจ้ะไม่เหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วไม่ได้เอาไปผัดก่อนหน่อไม้มันไม่นิ่มจ้ะไปกินข้าวด้วยกันจ้า